ไม่รีบไม่รีบขอแบบโค้งๆทำแบบเวลาติดตั้งแนบไปกับแป้นยึดที่รถเลย ครับอันนี้เป็นทะเบียนโค้งนะครับเราต้องวัดโค้งที่แป้นยึดก่อนแล้วต้องมาดัด ที่ตัวแผ่นเหล็กนะครับ เวลาติดตั้ง เวลาเราประกอบเข้าไปเนี่ยเราจะต้องดัดเดินอะไรให้เรียบร้อยก่อน นะครับ มันจะทำยาก กว่าแบบ แผ่นตรงๆหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้เวลาติดตั้งเนี่ยเราจะก็ต้องใช้ 3M ที่มากหน่อย มากกว่าปกติ ครับทะเบียนกันน้ำแท้ 100% ร้านมาโมดีไซน์ใกล้เซนทรัลชลบุรี 0623549924 มาเช้าได้เย็นนะครับหรือนัดเวลาเช็คเวลากันก่อน ถ้าไม่รีบ ก็เป็นวันรุ่งขึ้น นะครับหรือแล้วแต่นัดกันนะครับ มาไม่ทันร้าน หรือจะมาก่อนมาหลังนะครับได้นัดได้นะครับ อันนี้ลูกค้าฝากป้ายไว้2 วันค่อยมาติดตั้งนะครับของไม่รีบ ขอเอาให้เนียบ จัดให้แล้วครับทะเบียนโค้งนะครับทะเบียนโค้ง ทะเบียนโค้งขอให้แนบกับที่ แป้นยึดไปเลยนะครับ ครับถ้าเป็นทะเบียนปกตินี่นะครับไม่โค้งไม่อะไรต่างๆเนี่ยก็มาเช้าได้เย็นนะครับ เรามี2รุ่นรุ่นที่แบบมานั่งรอได้เลยนะครับ กับรุ่นที่มาเช้าได้เย็น นะครับ ถ้าทะเบียนโค้งนี่ ก็ปกติก็มาเช้าได้เย็นเหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่รีบก็ขอเป็นวันรุ่งขึ้น ครับร้านมาโมดีไซน์ใกล้เซนทรัลชลบุรี 062-354-9924